สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาตอบคำถามที่ว่าน้ำมันมันซึมออกตรงไดสตาร์ทนะครับ น้ำมันส่วนนี้มันมาจากไหนนะครับ นี่ หลายคนก็สงสัยนะครับ หลายคนก็มีปัญหาตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรถเดิมๆนะครับ ไดสตาร์ทมันจะมีท่อระบายตรงนี้มาครับ แบบนี้นะครับ นี่ แล้วบังเอิญว่ามันมีน้ำมันซึมออกมาตรงนี้นะครับ แล้วน้ำมันตรงนี้มันออกมาจากไหน เดี๋ยวพาไปดูครับ เดี๋ยวพาไปดู น้ำมันในส่วนที่ว่านี้นะครับ มันก็สามารถออกมาได้จาก 2 ช่องทางนะครับ นั่นก็คือฝั่งหนึ่งจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ที่มันซึมผ่านชุดซีลชุดแกนเหล่านี้ออกมานะครับ แกนตรงนี้มันจะมีซีลนะครับ ข้างในตรงนี้จะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ซึมออกมา แล้วก็มาขังเต็มอยู่ในห้องตรงนี้นะครับ ห้องตรงนี้จะเป็นห้องปิดนะครับ มันจะประกบกันแบบนี้ มันเป็นห้องปิดนะครับ ก็จะเกิดน้ำมันขังอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นคลัตช์นะครับ ชุดคลัตช์ พอเครื่องมันหมุนนะครับ มันก็จะเหวี่ยงแล้วก็เกิดแรงดันนะครับ ดันออกไปตรงนั้นนะครับ อันนั้นคือไดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวมุดเข้าไปใกล้ๆ นี่นะครับ น้ำมันมันก็จะซึมเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะดันเข้าไปที่ไดสตาร์ทแล้วก็ไปโผล่ออกรูระบายอย่างที่เราเห็นนั่นเองนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นส่วนของน้ำมันเครื่องครับ ฝั่งของน้ำมันเครื่องนะครับ ก็สามารถซึมผ่านออกมาตรงซีลข้อเหวี่ยงตรงนี้นะครับ ก็สามารถซึมผ่านออกมาได้เช่นกันนะครับ ก็มีอยู่สองส่วนนะครับ ที่สามารถทำให้น้ำมันซึมออกมาที่แกน เฮ้ย ที่ตรงรูระบายอากาศของไดสตาร์ทตรงนี้ได้นะครับ ก็มีสองส่วนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจนะครับ สำหรับวิธีการแก้ไขน้ำมันรั่วน้ำมันซึมตรงนี้ ก็ควรจะเป็นช่างผู้ชำนาญงานนะครับ นี่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ